กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พอเที่ยงก็มาเปิดคลิปอยู่ที่บ้านของพอเที่ยงเนาะครับผมเนาะเพราะว่ามีครูบาอาจารย์ครับเพิ่นว่าเพิ่นอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์อำเภอท่าคันโทเพิ่นมีแนวทางมาฝากพี่ฝากน้องครับผม แนวทางของปู่ก็บ่หลายเด้อครับท่านผู้ชม เป็นเลขสามตัวชุดหนึ่งแล้วก็เลขสองตัวเพิ่นเน้นให้ล่างตัวเดียวเลยครับ เลขสองตัวนี่จะเป็นล่างเน้นๆเลย
ปู่ยังบ่บอกสู่บ่บอกชื่อแม่นบ่
ให้แค่ชุดเดียว ย่างย่างย่างพ่อได้บอกซื้อเพิ่นว่า เดี๋ยวให้มันออกให้มันถูกก่อนพอเที่ยง เดี๋ยวจังโทรไปหาปู่จังขึ้นไปหาปู่ฮอดทำเลยเพิ่นว่า <laughs> นอกจากท่านผู้ชมเนาะเห็นว่าปู่เพิ่นมีแนวทางที่น่าลงทุนครับผมมันบ่หลายตัวนะพอเที่ยงก็อยากแบ่งปันให้พี่ให้น้อง ท่านใดสนใจบ่ครับถ้าสนใจเดี๋ยวพอเที่ยงจะให้ท่านผู้ชม ไปฟังเบิ่งจากปากปู่พร้อมๆกันเลยว่าเลขตัวใดที่ปู่ว่า เน้นให้ล่างตัวเดียวแข็งๆเลยว่าซั่นเดี๋ยวเราไปฟังเบิ่งพร้อมๆกันครับผมเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บเดียวครับผม
ได้เลยเด้อเอาเอาปากกามาจดเร็ว
ครับผมผมบันทึกเสียงไว้ล่ะครับ ผมว่าเป็นหยังบอกเลยเดี๋ยวผมไปจดที่หลังครับ
เออจังจังจดที่หลังเด้อลูกหลานเด้อ
ครับ
เอาเอาเอาจดเลขสามตัว
ครับผม
สองแปดเจ็ด
สองแปดเจ็ด
ลางเม็ดเดียวเลยคือทีสองสองทีเลยทีสองเนี่ยล่ะลูก
ครับผมลางเม็ดเดียวเลยสี่สอง
ตัวนี้ละ เออปูให้ตัวนี้บ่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 ให้หลาย
ครับสาธุสาธุขันออกสี่สองอย่างนี้งวดหน้าผมไปหอดแน่นอน
ที่เราปูจะต้องทำทีแน่
ครับ นี่ล่ะครับท่านผู้ชม เลขปู่เพิ่นให้มาพอเที่ยงเป็นหยังจะมาแบ่งปันให้พี่น้องเพราะว่ามันน่าสนใจครับ ตัวเลขสามตัวชุดเดียวละกาเลขล่างกับปู่กับฟันให้หางเดียวเลยสี่สองว่าซั่นถ้าท่านใดสนใจก็อย่าลืมซื้อปากกามาเตรียมไว้ครับผมเดี๋ยวพอเที่ยงจะให้แอดมินไอเขียนใส่สมุดให้พี่ให้น้องไว้แคปหน้าจอหรือจะได้เบิ่งเนาะเพราะว่ามันใกล้ๆมือมาเดี๋ยวมันจะลืมครับผมแล้วพอเที่ยงก็รับปากกับปู่เลยว่า ถ้ามันออกเลขปู่ยี่ดีพอเที่ยงจะติดตาม เป็นงวดของต่อไปไปฮอดปู่เลยครับ อยู่เทิงถ้ำเอามาฝากพี่ฝากน้องเดี๋ยวไปเบิ่งตัวเลขพร้อมกันกับแอดมินไอเลยครับผม ครับผมท่านผู้ชมตัวเลขของปู่กาฬสินธุ์เนาะพอเที่ยงก็ว่ามันเป็นตัวเลขที่น่าลงทุนเป็นคลิปแรกก็จริงอยู่ครับแต่ว่าปู่เพิ่นอยากแบ่งปันให้พี่ให้น้องเอาไปเป็นแนวทางเนาะครับผมเนาะพอเที่ยงถึงว่าได้ให้แอดมินไอเฮ็ดคลิปเอาไปแบ่งปันให้พี่ให้น้อง ตัวเลขมันมีหน่อยๆเด้ครับน่าลงทุนดีๆก็คือเลขสามตัวก็คือสองเจ็ดแปด เลขสี่สองนี่ปู่บอกให้เน้นล่าง เน้นล่างตัวเดียว
เม็ดเดียวเลย
เม็ดเดียวเลยครับผมนี่ สองแปดเจ็ด กับสี่สอง สี่สองให้เน้นล่างคันบนนี่ไผบ่มักสามตัวก็ตัดเล่นเอาเนาะไอ้มินไอเนาะ
แมนอาจจะเป็น สองแปดแปดสอง สองเจ็ดเจ็ดสอง หรือว่า แปดเจ็ดเจ็ดแปด
เจ็ดแปด
ก็ได้นะคะท่านผู้ชมเนาะ
อ่า
ซึ่งในหน้านี้นะคะท่านผู้ชมแอดมินจะขอลงนามปูไว้ก่อนว่าปูกาฬสินธุ์นะคะท่านผู้ชมเพราะว่าปูยังบ่ได้บอกนามแอดมินมานะคะท่านผู้ชมเนาะ
แม่นเพิ่นก็เพียงแต่ว่าอยากแบ่งปัน
อืม
แบ่งปันให้พี่ให้น้องพอเที่ยงก็ได้นำเสนอเอาไปแบ่งปันให้พี่ให้น้องเป็นแนวทางครับผมแนวทางของฉลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางของงวดวันที่สิบหกมีนาคมแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้น มันก็สามารถลดได้แล้วก็เข้าได้เนาะครับผมเนาะถ้าเข้ามานี่ก็ถือว่าโอ้ลงทุนบ่หลายได้ครับท่านผู้ชมแต่ว่าได้เงินบ่น้อยเนาะก็ให้ท่านท่านผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผมเนาะเพราะว่ามันก็เป็นแค่
อืม
ปู่เพิ่นได้มามาอยากมาบอกพอเที่ยงพอเที่ยงก็เลยแบ่งปันให้พี่ให้น้องเอาครับผม สุดท้ายนี่พอเที่ยงกะขอขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมมาติดตามในช่องสตาร์ด้า channel หรือไอสตาร์ channel ก็ให้ท่านผู้ชมทุกท่านซอยกดไลค์กดแชร์เด้อครับอีกอย่างพอเที่ยงก็มีเพจแล้วครับผมเพจพอเที่ยงชื่อสตาร์ด้า channel คือกันเนาะครับผมเนาะอยู่ในเพจท่านใดอยากไปเบิ่งในเพจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพจแนะนำเนี่ยครับผม สุดท้ายนี่พอเที่ยงมีของดีมาฝากพี่ฝากน้องเป็นวัตถุมงคล พุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค้าขายเรียกเงินเรียกทรัพย์น้องสร้างครับผมใครอยากได้ไปบูชาก็ไปฟังจากปากผู้พร้อมๆกันกับพอเที่ยงได้เลยครับผม กราบนมัสการครับปู่ วันนี้พอเที่ยงเดินทางมา ขอของดีกับปู่ซึ่งได้ยินว่าปู่มีน้องสร้าง พอเที่ยงเลยอยากได้เอาไปแบ่งปันให้ เอฟ ซี ได้บูชา เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ครอบครัวหรือว่าทำมาค้าขายขอให้เพิ่นได้เจริญรุ่งเรือง กะพอปู่ยัง มีพ่อให้พอเที่ยงได้แบ่งปัน เอฟ ซี เนี่ยบ่ครับ
อ่าสาธุสาธุสาธุเจริญพร
ครับ
เออเนื่องจากวัตถุมงคลที่นี่สิว่าน้องสร้างนี่ความเป็นมาคือประเทศไทยเฮานี่มันมีสร้างคู่บ้านคู่เมืองมาตลอดมา
ครับ
อ่านับว่าพระกษัตริย์องค์ใดก็สร้าง ที่เป็นมหากษัตริย์ต้องใส่สร้างคู่บ้านคู่เมือง จึงเป็นประเพณีนับถือสร้างเป็นคู่บ้านคู่เมืองมาแม้แต่ธงชาติสมัยก่อน
ครับ
ก็ยังใส่สร้างสามเสียนทางเอราวัณ
อืม
ทวนมาเปลี่ยนเป็นทรงสามสีทุกวันนี้
ครับ
คือคู่บ้านคู่เมืองเลยมีความคิดคุณ คุยกับหลวงปู่กี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดหนองสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนที่บ้านที่เฮือนก็ในรถก็ดีที่เป็นสีมงคล ทำมาค้าขายกับบริตกดำ อ่ามีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือหนองสร้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าสร้างมีคุณ อ่าคนบ่เข้าใจสีไปเสื้อจะว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เออเขาเองของเขาในตัวของเขาเอง
อืม
อันนี้น้องสร้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงครูปรัสราก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปที่เหนือที่เหนือไปอ่ามันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะมาลดผสมต่อ
อืม
ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ลูกดาดโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
เอ่อมีพุทธคุณมีโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีน้องสร้างมีหนังสร้างมีงาสร้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ครับ ครับ
คือตูมพุ่ม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อ ฝากตูม
บานพ่อตาปูนบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวเอาต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือไม้คูน นี่ นี่มันไม้คูน
โอ้ ว่าสิถามอยู่ครับมื้อนั้น
เออเออ
<laughs> เป็น เป็น เป็นพระพุทธ เป็นอิหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ
อื
นี่เป็น
ม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้ยีดำมีตำนานมากันผีกันสางกับพระโลกในน้องสร้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด
อืม
จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องสร้าง
ครับ
สำหรับญาติโยมเอาไป
อืม
เรื่องพุทธคุณอันนี้อยู่ด้วย กรรมที่เขาสร้างมา ทำดีผู้นั้นก็ได้แล้วไว้ ทำบ่ดีก็ค่อยสิได้สิได้ขึ้นไปเองเสียท่านหมู่บ่ได้เด้
ครับ
อ่ามันจะอยู่น้ำบุญที่กันสร้างขึ้นมากุศลที่สร้างมันสิลงไหลบ่ทอกัน อ่าผู้นึงเร็วผู้นึงช้าบ่ใช่ว่าน้อยใจว่าเอ๊ะกูเฮ็ดสิตายคือบ่ได้คือหมู่บ่แม่นเดี๋ยวสักวันก็หลวงปู่ดวงธรรมเพิ่นทุกองค์เพิ่นสิซอย
ครับ
คือถือว่าเป็นลูกศิษย์เป็นลูกหาเพิ่นแล้วเป็นลูกเพิงลูกเทียนนะบ้านเฮาเอิ้น อ่า นี่แหละ
วิธีเอาไปใช้เด้ครับปู่
อันนี้สินี่ ให้เอาไปถือไว้ซื่อๆเด้อเอาใส่กระเป๋าเงินกระเป๋าทองเปิดห้านเอาไว้หน้าห้าน มีกิจการเอาไว้กิจการ
คันเป็นพ่อค้าแม่ขายก็เอาใส่กระต่าเงินจั่งซี้บ่ครับผม
แม่น พอไปหยังคือบ่อย่างสี ย่านคุ้มกิเลสเจ้าของบ่ได้
อืม
ไปสีแล้วมันบุญไหว
ครับ
นี่ยังบุญไหวกันอยู่เดียวนี่อ่ามันมันมันเรื่องบอกว่าอย่าไปสีแล้วไปเมียเขาสั่งไปเพื่อโอ้ยมัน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 ผิดมันผิดนะทั้งวินัยทั้งศีลทั้งบาปทั้งเกยังเฮ็ดบ่ได้นะมันมันผิดแท้ง
ครับ
ผิดต่อทั้งโลกพร้อมนะ อ่าจะมาเพิ่นให้ถือไว้ซื่อๆเอาไว้คันมีหยังว่าอ้วนคือบ่ดีแต่ยกใส่หัว
อืม ครับผม
เหมือนนวดอธิษฐาน คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำราอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิได้ร้อยแปดจบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้อ่าคืออย่างที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร